เพื่อนไลฟ์ไปดีๆนะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ไลฟ์โดนตัดไปซะงั้นน่ะ บางคนน่ะ วางกล่องขึ้นมาเนาะกล่องใกล้จะเปิดละ เรากำลังเชียร์อยู่ว่า เออเจ้าของกล่องคือคนนี้นะ เขาเอาไปรับเพื่อนรับมิตรภาพกันได้เลย แล้วก็เชียร์ประธานรองประธานที่โรยตัวอยู่ข้างบนอีก เชียร์ยังไม่จบเลยค่ะ ยังไม่ครบ10คนเลย โดนตัดไลฟ์ไปซะนี่ คือมันดับไปอ่ะ ทุกคนมันดับไปเลย พอปิดแล้วก็ขึ้นมาใหม่ สักพักเป็นอีกแล้ว ก็เลยมีน้องๆในห้องไลฟ์แนะนำบอกว่า ลองสั่งพัดลมนะคะ พัดลมระบายความร้อนเนาะมาติดด้านหลังโทรศัพท์ดู มันอาจจะช่วยได้ว่าซ่านเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ จัดไปค่ะ สั่งมาแล้วนะ สั่งมาแล้ว สั่งมาแล้วจ้าเราจะมาทดสอบกันนะ สั่งมาแล้วค่ะตัวนี้เลยนะ นี่ทุกคน เราจะมาใส่ดู ไลฟ์วันนี้3 ชั่วโมงดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะประกอบก่อนนะ จะมีตัวชาร์จมาด้วยนะ จะมีตัวชาร์จมาด้วย มีสาย USB มาให้เนาะสำหรับเราเสียบแบตไปด้วย แล้วก็ตัวนี้เสียบใส่อย่างนี้แม่ปานไปดูวิธีแล้วแหละที่เขาใช้กันนะ แต่ตัวนี้มันใส่ไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันออกแบบมาสำหรับโทรศัพท์ iPhone น่ะ แต่ของแม่ปานมันจะเป็น Android เนาะ ถ้า Android เราจะต้อง มันจะมีแม่เหล็กเนาะ ตัวเนี้ยแม่เหล็กนะ เราต้องแกะก่อนทุกคน ต้องแกะตัวนี้ แกะตัวนี้แล้วก็ติดใส่หลังโทรศัพท์ก่อน นี่จ้ะ เราจะต้องติดใส่หลังโทรศัพท์แบบนี้นะคะ เราจะวางประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็เอาตัวเนี้ย เห็นไหมมันจะติดเลย ทีนี้เราก็ตั้งไลฟ์สดได้เลย มาพิสูจน์กันนะคะ3 ชั่วโมงจะน็อกมะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มาพิสูจน์กันไปเลยจ้า เนี่ยแล้วตรงนี้มันหมุนได้ด้วยนะ มันหมุนได้ด้วยนี่เห็นไหมมันหมุนได้ทุกคน ดึงออกได้เราติดแม่เหล็กไปแล้วนะ แต่มันก็ดึงออกได้ นี่ อย่างนี้เลยจ้ะ ตรงนี้เราก็จะเสียบใส่กับที่ชาร์จเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดวิธีตรงนี้นะคะ มันจะเร่งได้เห็นไหมเราต้องเสียบไฟก่อน เราต้องเสียบไฟก่อน มาขออนุญาต อ่ะ เราเสียบไปด้วย นี่ เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยค่ะ เห็นไฟไหม มันจะขึ้นมานะคะ
ไฟสวย
ความแรงนะคะ ความแรงนะทุกคนนะตรงนี้ มันจะได้3ระดับเลยจ้า อ๋อ มีลมออกด้วยอะตรงเนี้ย มีลมออกด้วย รอดอ่ะ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์นะคะ ตอนนี้แม่ปาจะตั้งแบบนี้เลย ตั้งใส่ขาตั้งกล้องแบบนี้ โอ้ โอเค โอเคจ้ะ จะมาพิสูจน์กัน นี่ เลิศค่ะ เลิศ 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 รอบนี้นะคะ จะเป็นคุณแม่ปานีไลฟ์สดนะทุกคนนะ มา เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่ากันไลฟ์ก่อนคุณแม่ พัดลมเราใส่แล้วนะคะ ตรงนี้ เราใส่แล้วพัดลมดูดอากาศ มาดูกันเลยจ้า เราจะเข้าไปที่หน้าช่อง TikTok ของเราเลยนะคะ อ่ะ ไปที่ TikTok เลยค่ะ ตรงนี้จ้ะ TikTok TikTok ตอนนี้กำลังตั้งค่า ปุ่มไลฟ์สดกันอยู่นะจ๊ะ ตั้งเป้าหมายของขวัญก่อน เราจะดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสัก 299ยืนยันเลยจ้ะ ก็ยืนยัน กดปุ่มไลค์ได้เลยจ้ะ มาละ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันนะทุกคนนะว่า 3 ชั่วโมงนี้นะคะ 3 ชั่วโมงนี้ เครื่องจะน็อกหรือเปล่า จะราบรื่นดีไหมนะจ๊ะ ไปค่ะ <laughs> ลุยเลยค่ะ คุณแม่ปานี นี่ เปิดไลฟ์แล้วค่ะ เปิดไลฟ์แล้วค่ะ เตรียมทักทายผู้ชมได้เลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกคน ไปติดตามไปอุ้มหนุ่มอุดรกันนะคะ ไปอุ้มคุณติ๊กหนุ่มอุดรกันนะคะ ในห้องเราตอนนี้มี 43 ท่านโคตรมหาเศรษฐีนะคะ ช่วยกันนะคะ อุ้มคุณติ๊กก่อนแล้วถึงไปเปิดกล่องกันนะคะ คุณติ๊กวางกล่องมากี่เหรียญนะแม่
50 เหรียญ
50 เหรียญนะคะ คุณติ๊กวางกล่องมา 50 เหรียญค่ะ ช่วยกันนะคะ ขอ 12 คนค่ะ ตอนนี้มี 2238 ขอ 12 คนนะคะ ทุกคนมีน้ำใจค่ะ ทุกไปด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกันค่ะ รักทุกคนนะคะ ลูก ไม่เห็นเลยจะได้ปักหมุดให้ ติ๊กจ๋าเม้นมาใหม่หน่อย เปิดกล่องกันครับ ก็ได้
สวัสดีครับ โอ้ น้องติ๊กทั้งส่งของขวัญนำ
อ๋อ <coughs> ส่งเปลือกหอยให้
อ่ะ
6 7 8 9 10 ขอบพระคุณนะคะ
จะไปละไปละ
ขอบพระคุณมากๆ มาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหมคะ
นี่ไปละปักหมุดให้ละ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
โอ้ทั้งส่งของขวัญด้วย
โอ้ยเพิ่นส่งอันนี้21 22 23 24 25 26 27 28 29 30อันนับกับบ่ท่านขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ
นับว่าทัน
love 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 ขอบพระคุณนะคะ
นับไม่ทัน
คุณติ๊ก เดี๋ยวดูก่อนมันได้เท่าไหร่แล้ว 2241เหลือ9คน
ใช่อีก 9 คนอีก 9 คน
เหลือ 9 คนนะคะ 9คนค่ะ ช่วยกันนะคะ FC ที่รักทุกคนห้องแม่ปลาวาฬตอนนี้มีโคตรมหาเศรษฐีโลกอยู่39ท่าน รวมทั้งแม่นกด้วยด้วยนี่
ใช่
รวมทั้งแม่นกกับพ่อสอนสวรรค์ด้วยนะคะ
ใครยังไม่อุ้มไปอุ้มด่วนเลยค่ะอีกแค่ 9คนเนาะ
ใครยังไม่อุ้มไปอุ้มด้วยนะคะ ไปอุ้มด้วย
เจ้าของกล่องนะคะ50เหรียญ50 เหรียญ
อุ้มติ๊กด้วยนะคะ เจ้าของกล่องวางมา50เหรียญค่ะ50เหรียญนะคะ เลข8 ค่ะ
เดินสายทั่วไทยเดินสายทั่วไทย
เมืองอุดรติ๊กเมืองอุดรเดินสายทั่วไทยรับเหมาต่อเติมสร้างบ้านค่ะ ใครอยากต่อเติมสร้างบ้าน ติดต่อคุณติ๊กได้นะคะ ติดต่อคุณติ๊กได้ค่ะ
ใช่ ประสบการณ์มากกว่า15ปี
ติ๊กหนุ่มอุดรรูปหล่อด้วยล่ะ เป็นแต่ใจดีเนาะ
ใจดีนะ
เป็นแต่เป็นเศรษฐีไหม <laughs> เปิดกล่องกันนะคะ
ที่แม่ประวานเว้าสู่แม่ฟังไง
ติ
ว่าอันสายไฟน้องอยู่ที่ตึกที่ถล่มน่ะ
อ๋อ
นี่แหละที่ว่าสูญเสียเป็นแสนน่ะเดี๋ยว้น้องจะได้มาหลายกว่าเก่า
โอ ยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หนูก็ได้มากกว่าเดิม เปิดกล่องกันนะคะ
อ่ะ
เปิดกล่องกันค่ะ
ยังมันยังเยอะอยู่แม่
ติ
จ้าน้องเหยินขาเหล็กสวัสดีครับเหยิน
อ๋อ
อีกสัก10 สาธุครับแม่ว่าสั้นน้องติ๊กว่า
โอ้สาธุ
จ้า
ถือรางวัลที่หนึ่ง10 ล้าน
ให้ได้หลายกว่าเก่าให้ได้หลายกว่าเก่า
18 ล้าน ได้หลายกว่าเก่าค่ะอยู่หันเป็นแสนแม่นบ่
จ้า แม่น้องๆน้องๆทุกคนชอบไหมคะคุณแม่ปานีมาจัดรายการแบบนี้ชอบไหม
ถึง
ถ้าชอบที่8มาเลยจ้ะถึงเวลาไหนคะ
<laughs> 12.00 ถึง 15.00 ค่ะ
น้องทัพวันสวัสดีครับ
ท็อปวัน สวัสดีค่ะ
แล้วก็ส่วนเวลานะคะ 15.00 ถึง 17.30 มาเจอกับคุณแม่ปาวานยโสธรเด้อ
คุณแม่ประวานค่ะ
ออมแอบอกว่าสนุกดีค่ะ
จ้า <laughs> เออ
ห้องนี้นะคะจะยาวๆนะคะ24 ชั่วโมงตอนนี้แม่ปานีคุณแม่ปานีมาเสริมทัพแล้วค่ะ
จ้า ค่ะ
แล้วก็วันจันทร์จะมีสาวสวยนะคะมาเสริมอีกแล้วนะคะวันจันทร์ จะมีสาวสวยนะคะมาช่วยอยู่ประมาณ
หนอนหนอนไหมสวัสดีค่ะ
7 คนค่ะ
เอ็นสวัสดีค่ะ
น้องติ๊กส่งหมวกมาแม่
โอ
ยิ้ว
้ ย ขอบพระคุณป้ามางามเสียหมวกไหม <laughs> ป้าชอบชอบมาก <laughs> ไม่นกชอบ <laughs> ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ
น้อนไม้สวัสดีค่ะน้อนไม้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คุณน่ะ40เหรียญไงน้องวาง 40 เหรียญ
อ๋อ 40เหรียญเหรอคะ โอ้ย
จ้า เนี่ยแม่ต้องอ่านชื่อตรงนี้ว่า
อ๋อค่ะค่ะเออ
เนี่ยคนวางกล่องจะมีชื่อ
อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อ
แล้วก็เห็นไหมติ๊กหนุ่มอุดรได้ส่งกล่องสมบัติมี40เหรียญอย่างเงี้ย
อื ม อุ้มน้องติ๊กกันนะคะ
จ้า
ทุกคน อุ้มน้องติ๊กกันนะคะ
พี่น้ำว่าสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วตอนนี้มา2246 ขอนะคะ2260อือฮึ
2246 2260อีก14คน
จ้ะ
14คนนะคะ เพื่อน14คนค่ะ น้องติ๊ก
2260
เอาน้องติ๊กให้ดอกละ
ใช่ทั้งวางกล่อง
28 29 30 31 32 33 34 35ขอบพระคุณนะเจ้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ โอ้ยดีใจ
สดจบไปแล้วค่ะทุกคนนะคะ3 ชั่วโมงนะคะ3 ชั่วโมงค่ะ เครื่องไม่น็อกเลยใช่ไหมแม่ลื่นไหลใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะเพราะว่าเรามีตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ3 ชั่วโมงผ่านไปด้วยดีจ้านะคะทุกคน ไลฟ์ดีจริงค่ะไลฟ์สดนะคะไม่อืดไม่หน่วงเนาะไม่สะดุดไม่น็อกกลางคันค่ะ อยากได้ไปที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ